ครั้งแรกในประเทศไทยกับสวนสนุกทีมโคอาล่ามาร์ทพร้อมกลับมาสร้างปรากฏการณ์ความสุขแบบเวรี่มาร์ทอีกครั้ง โคอาล่ามาร์ทกลับมาสร้างความสุขและความทรงจำสุดแสนประทับใจอีกครั้งโดยอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่สำหรับเด็กๆโคอาล่ามาร์ทแลนด์ดินแดนแห่งความสนุกเวรี่มาร์ทครั้งแรกที่น้องๆหนูๆจะได้มาสร้างประสบการณ์ความสุขและความสนุกกับมาร์ทคุงในดินแดนสุดพิเศษ พบไฮไลท์พิเศษกับโคอาล่ามาร์ท2รสชาติ original ช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ชวนเด็กๆมาใกล้ชิดและสนุกกับมาร์ทคุงในฐานกิจกรรมสุดสร้างสรรค์เพลิดเพลินไปกับคาแรคเตอร์โคอาล่ามาร์ทที่มีมากกว่า 214 ลวดลายและคาแรคเตอร์พิเศษอีก 77 จังหวัด พร้อมรับของรางวัลของพรีเมียมและโปรโมชั่นพิเศษมากมายภายในงานวันที่ 2-11 มิถุนายน 2566 นี้ณฟู้ดปาร์คชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าเมกะบางนาค่ะ โดยภายในงานมีครอบครัวคนดังมากมายที่จะมาร่วมสนุกในดินแดนแห่งนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นฝาแฝดสุดน่ารักน้องพีและน้องทีของคุณพ่อบีมและคุณแม่ออยค่ะ นอกจากกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นในครั้งนี้โคอาล่ามาร์ทยังเตรียมออกเดินทางพามาร์ทคุงไปส่งมอบความสุขความสนุกและความอร่อยให้กับเด็กๆอย่างใกล้ชิดถึงหน้าโรงเรียนในกิจกรรม school tour ที่มาพร้อมกับของรางวัลมากมายค่ะ
3 2อ่ะพี่บีมค่ะ
วันนี้พาน้องๆมาลงบ่อบอลของโคอาล่ามาสแลนด์ค่ะ
ใช่ วันนี้ก็คือ
ไม่ทันแล้ว
โคอาล่ามาสแลนด์เขาจัดเป็นแบบว่าเป็นดินแดนแห่งความสนุกใช่ครับแล้วก็เราก็เลยแบบได้โอกาสคือเขาชวนมาแหละมาเล่นอะไรเงี้ยครับ
เหมือนสวนสนุก
มีสองแสบมายังเล่นไม่หยุดเลย
ลูกก็คือสนุกมาก
ดูแบบลงไปตั้งแต่มาถึง
ยังเล่นไม่หยุดเลย
ใช่ก็คือคิดว่าถ้าไม่ไล่ก็คงไม่เลิกแน่
เออ ผลงานนี้จะตอบโจทย์สำหรับแฝดมากค่ะ
ใช่
ๆใช่ค่ะ
ผมคิดว่าเพราะว่าแบบคือบ่อบอลอ่ะเขาเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าแบบใหญ่ขนาดเนี้ยไม่
อืม
ไม่เคยเล่น
เคยเล่นแบบมิดลงไปคือแบบหัว จมลงไปเลยอะไรเงี้ย
ก่อนมาถึงตรงงานบอกเขายังไงไหมคะว่าวันนี้จะ
มีรูปให้เขาดู
ก็คือวันนี้เรามีรูปให้เขาดูว่าวันนี้เราจะไปเล่นอย่างนี้นะมีสไลเดอร์ใหญ่ๆนะแล้วก็มีบ่อบอลใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
รีบตอบตกลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่รีบเปลี่ยนเสื้อเลยค่ะ
รีบมา
รีบเปลี่ยนเลย
รีบนอนรีบนอนกลางวัน
มันจะสนุกสนานยังไงบ้างในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะพาลูกๆมาที่นี่
อืม
อะไรวะ
คือ
คือเด็กๆอะเอาว่าทุกคนตรงเนี้ยต้องเคยเล่นบ่อบอลบ้านบอลในห้างสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเอาว่าเด็กๆทุกคนอะชอบบ่อบอลเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบเล่นแล้วมันไม่เจ็บนะแล้วมันก็สนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนพ่อเป็นแม่เนี่ยก็สามารถที่จะมานั่งดูลูกว่าเราเล่นอยู่ได้แล้วก็ตรงขอบเขาเนี่ยก็เป็นแบบเป่าลมฉะนั้นมันก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาเอาเด็กมาทิ้งไว้แล้วพ่อแม่ก็อาจจะแบบเดินช้อปปิ้งอยู่แถวๆนี้นิดนึงอาจจะฝากใครนั่งเฝ้าไว้สักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม อ่า อ่า อาจจะต้องมีคนเฝ้า <laughs> สักนิดนึงดีกว่า
ใช่ ถ้าเป็นเด็กเล็กเนาะ
ใช่จะเป็นเด็กเล็กนะครับผมแต่ว่าก็ผมคิดว่าถ้าเผื่อมาเนี่ยทุกคนก็เด็กๆก็คงได้รับความสนุกกลับไปแน่นอน
สำหรับใครนะคะที่อยู่ละแวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบางนาหรือว่าเลยไปจนถึงชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวที่เมกะบางนาได้เพราะตอนนี้เขาตร่งลาน
อ่า ใช
food hall ตรงนี้เขาจัดกิจกรรมของ Koala March อยู่นะคะ จัดถึงวันที่ 11 มิถุนาเลย
ใช่ครับผมก็พาลูกมาสนุกสนานได้แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของโคลามาร์ทด้วย
ยาวๆ ใช่
ใช่เพราะว่าเป็นขนมที่ทุกคนก็แบบ
ออยก็คือกินตั้งแต่เด็ก
ชื่นชอบอยู่แล้ว
อันนี้พูดจริง
อืม
กินด้วยใช่ไหม
<laughs> จริงๆแล้วลูกเราก็เป็นแฟนอยู่แล้วโคลามาร์ทนะครับผมก็
กินตั้งแต่เด็ก
เรียกว่าต้องมีติดบ้าน
คือกิน
ต้องมีติดมา
ใช่พี่ลี่เขาถือแบบว่าตุ๊กตาคือในบ่อบอลมันจะมีตุ๊กตาโคลามาร์ทก็เขาว่าถือแล้วก็บอกว่าอร่อยมากอะไรเงี้ยคือเขาจำได้ว่าแบบเขาเคยกินเป็นแบบชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับผม
เป็นหมอ อย่าพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแม่แม่ทิพย์เขาจะซื้อมาเต็มบ้าน
เออ
มาส่งมาเต็มเลย
ก็มาได้นะครับจนถึงวันที่ 11 นี้นะครับมิถุนายนนี้
ค่ะ